แหกปากอะนะแหกปากอะนะปีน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  พ่อมันป้อนนม เออ เออเออเออ มันโวยวายจะออกนี่
มันจะกินนม
จะกินนมมันหิว ทุกทีพวกอัดคลิปเนี่ยรถหาเสียงนี่ต้องผ่านทุกที เออ ไม่มีพรรคไหนมั่งที่มีนโยบาย ที่แบบว่าถ้าได้เป็นแล้ว มีนโยบายเรื่องการทำหมันหมาแมวฟรีรักษาหมาแมวฟรีนี่ <laughs> นะหนองนะ เออ เคยลองแล้ววะ ใจลาเตอร์
นั่นนั่นนั่น
เออเปียกแมทแลน เมื่อวานอาบน้ำตัวไหน
นี่ เละหมดแล้ว
อันนั้นก็กินมาเอฟจีเลย ไอ้เด้ย เหนื่อยจังเหนื่อยจังหิวจัง นมกับแม่ทือ หมดเกลี้ยงเลยเนี่ยใช่ เดี๋ยว ข้ามาเร็วข้ามาข้างในมาเปียกแล้วต่อเดี๋ยวนั้น มาเร็ว ใจร้าวล่ะหืหนูดี อะไรนี่พี่เต้าหู้พี่ชม เดี๋ยวสวรรค์มีมาอะไรเลยลูก ถ้ากินอะไรที่ไม่ถูกใจแล้วมันง่วนอยู่นั่นนะ <laughs> ไอ้ดู อะไรนี่อะไรนี่อะไรนี่ ค่ะคนสวยทำไมคะ คนสวยนี่ก็กวนนี่ อันนี้คนไม่สวย อันนี้คนไม่ช่วยนี่ ไง ใส่ลงใส่เหล็กเดียว ผ่านก็กินน้ำ ฝนจะตกไหมพ่อนี่ตอนเย็น
ไปไหน
ฮะ เดี๋ยว อันนู้นก็มึกตายืนน่ะ กินเอานานนัด
ไม่เลย